ปองคุณแก้วพงศ์ออกขวามา ให้วัชระราชทรัพย์ วัชระ ไปได้ไหม ไปถึงมือผู้สาประตูครับ สาประตู สงกรานต์ขอรพัฒน์ เปิดมาไล่สุขุม
สามตัวแล้วต้น
ผู้เสียให้ทางฝั่ง เล่นเร็วเลยครับพัชพลน้องหลวงให้วัชระราชทรัพย์ยิงแม่เกือบตรงกรอบเหมือนกันไม่เข้ากรอบครับ
เฮ้ยหนังถอยหลังมาหน่อย กล้องแบตหมดเอาโทรศัพท์สายไปก่อน
ต้นก็นั่งอ่ะ
เริ่มเคลียร์บอลเล่นมาทั้ง นี่ครับหมายเลข10ไล่สุขุมบี ห้าไปได้ไหม สมรักชูแพ้ว ไปถึงมือผู้สาประตูครับ ประตูอุเทนครับ อุเทนเขียนสัง ปองคุณเบิ้ลมาโดนดักไว้ได้ครับปองคุณถึงบอลก่อนครับไปนะครับปองคุณ ยิงมาติดบล็อกดนัยพลาพลครับปองคุณ
เล่นไม่เท่าไหร่ แต่มีตัวเนี้ยเล่นดี
พัฒพงษ์หนองหลวงมาติดบล็อกเหมือนกัน
ถ้าไม่โดน ถ้าไม่หยัดไปนะ
แต่บอลครับสมรักชูแพ้วสมรักออกซ้ายมา
ต้นไปเลย
ดนัยพลาพลปองคุณบล็อกไว้ได้ครับลูกนี้ ปองคุณแก้วพงษ์
ต้นมันน่าจริง
ครึ่งเวลาแรกคู่ที่2ครับ
แต่ประตูน่าจะดีเนี่ย
สีดำไล่สุขุมบี สีฟ้าเด็กวัง FC ครับ ไปได้ไหมเคลียร์มาติดหมายเลข10ของฝั่งไล่สุขุมบีครับอภิรัตน์โตพ่วง ยังได้บอลอยู่ครับทางฝั่งนี้ดนัยพลาพลคืนหลังมา ให้กับ นภาพลพลอาจครับ นภาพล ยังเปิดไม่ได้ครับเปิดมาโดนดักลูกล้นมาถึงดนัยพลาพล
ต้องขยับกัน
ลองยิงไกลครับโอ้ประตูบล็อกไว้ได้ครับ บางคุณบางพลิกออกมาจ่ายออกขวามาสวยให้วัชระราชทรัพย์
นั่นแหละต้นนั่นแหละ
วัชระ
ล้อม
โดดแย่งไปนะครับยังได้บอลอยู่ครับเอา
ใกล้แล้ว
เสียบอลไปเองครับพัฒพงษ์หนองหลวง พัทรพงษ์
ดี
วัชระ เล่นแบบมั่นใจนะครับ ลงไปถึงผู้สาประตูครับ อุเทนเขียนสัง อุเทนขว้างเปิดมา ลงไปถึงพัฒพงษ์หนองหลวง ให้สั้นมาวัชระเบิ้ลซ้ายก้อยไปไม่ทะลุครับ
แต่ร้อนครับ ลงแล้ว มีคนนี้ไหมน่าจะทรงดีหน่อย
พัฒพงษ์หนองหลวง ปองคุณเบิ้ลมาออกด้านข้างครับได้คิกอินเข้าไปครับทางฝั่งทีม ไล่สุขุมบี
<laughs> โคตรโคตรโคตร โคตรติวหนัก
ต้น
เท้าเหยียบเข้าไปในเส้นหรือเกิน4 วินี่จะเปลี่ยนข้างเล่นทันทีครับ ได้ไหมตรงนี้ยังได้บอลอยู่ครับอภิวัตโตพ่วงโดนแย่งมานะครับ พอมาให้ปองคุณเปิดแรงไปนิดนึงครับวัชระไม่ทันครับ
ถ้าเจอทีมเอนะโดนเป็น
วัชระราชทรัพย์
สิบเลยเนี่ย
เริ่มเกมใหม่ครับไล่สุขุมวี
หลักมันน้ำมัน
นภาพลพลอาจทำบอลออกไปครับ เอกพล
ฮะ
เหลี่ยมเคลือบปองคุณเบิ้ลคืนมาให้เอกพล จ่ายคืนมาให้ปองคุณจ่ายต่อไปทิ้ง
นักกีฬารวมยังไม่ออกดูก่อน
พัฒพงศ์ลงยิงไกลครับติดบล็อก โอ้ยวัชระไม่เกี่ยว
ออกมานั่งแล้ว
ยังได้บอลอยู่ไหม จ่ายคืนหลังมา ไล่สุขุมวีเปิดไม่ถึงอาจารย์ศักดิ์ชัยปินตา วัชระออกขวามาพัชพงษ์หนองหลวง จิ้มคืนหลังให้ปองคุณแก้วพงษ์เบิ้ลไปไม่ถึงวัชระ บอลออกไปครับ
ไปถอยห้อยอย่างนี้
ยังได้บอลอยู่ครับเอกพลคืนหลังให้ปองคุณลงสับไกล แรงไหมครับลูกนี้
เสมอนี้ คอยชวนของแต่ง
0-0อยู่ครับคู่ที่สอง เริ่มเกมใหม่ครับไล่สุขุมบีไปที่ศักดิ์ชัยปินตา เป็นครูนะครับเนี่ย
เฮ้ยรับบอลเลยเด้อ
จาก โอ้ไปได้ไหมลูกนี้ จ่ายมา บล็อกโอ้โหติดบล็อกปองคุณแก้วพงครับมา
รักมันต้องจับอีกวัน
หมายเลข6ดนัยพลาพลครับ
เดี๋ยวกดตีนนึงแล้วจะรัก
0-0อยู่ครับ
ร้อนในเนี้ย
ได้คิกอินเข้าไป ลงเต็มมุมครับ โอ้จ่ายมาได้ยิงทันทีเลยครับหมายเลข6ดนัยพลาพล ตั้งแต่เล่นมาคู่แรกนี่ยังไม่มีใครขอเวลานอกเลยครับเนี่ย วัชระราชทรัพย์ของเด็กวังเอฟซีเปิดมาติดครับ เอาครับลงนี้ทำบอลออกไปครับด้านในพลาพลเล่นเร็วเลยครับวัชระให้เอกพล เอกพลพาบอลหนีไป ได้ไหมยังบังพลิกทางแคบ จ่ายมาให้กับวัชระไปออกซ้ายให้พัฒพงศ์หนองหลวงครับ พัทรพงศ์
อุ้ยโทรศัพท์ตก
เด็กวังเอฟซี
ไอ้เก่งยิง
พัทรพงษ์หนองหลวงครับไปได้แชมป์ที่เชียงใหม่มาครับกีฬามหาวิทยาลัย 1-0 ครับเด็กวังเอฟซีขึ้นนำแล้วครับ
บีบเออ
ลูกชายของอบต.ไพรัตน์หนองหลวงครับ เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งนี้ อภิวัตโตพ่วงออกขวาให้ศักดิ์ชัยปินตา ศักดิ์ชัยมาให้
เฮ้ยฉีกด้วยดิฉีกด้วยดิ
ดนัยพลาพลครับ ดนัย โอ้โหไปง่ายๆยิงโอ้โห ยิงไซก้อยเกือบได้ผลแล้วครับ
เด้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 
เลี้ยงบอลเที่ยงเท้ามากครับหมายเลข6 1-0ครับทีมเด็กวังเอฟซีทีมเจ้าถิ่นนำอยู่ 1-0ครับ ยิงเลียดเข้ามาติดปองคุณครับปองคุณจ่ายสั้นมาวัชระตวัดต่อมาไม่ผ่านศักดิ์ชัยปินตาครับดักไม่ได้ครับไล่สุขุมบี ออกมาโหถลำไปนิดนึงครับหมายเลข11พรชัยพันศรีครับ ได้โต้กลับบ้างแล้วครับตรงนี้ เด็กวังเอฟซี พัทรพงษ์หนองหลวงปาดขึ้นมา เปิดมาติดครับมงชงมาที่ว่างให้กับพัทรพงษ์หนองหลวงไปทางแคบไม่ได้ครับ โดนสกัดออกมาได้โดยสุทธิชัย ใจหมอกหรือใจงอก พรุ่งนี้ยังมีการแข่งขันอีกวันนึงครับ วันนี้ก็มี12คู่จบคู่นี้เหลืออีก10คู่ครับ ปองคุณตวัดออกซ้ายไปให้เอกพลขึ้นหน้าไม่ได้ขึ้นหลังมาโอ้ลูกนี้ปองคุณยังทันอยู่ครับ จ่ายตอกส้นมาสวยครับ ให้พัทรพงษ์หนองหลวง พัทรพงษ์ไปทางแคบได้ไหม โอ้ลูกนี้ โดนดักไว้ที่ด้านในพลาพลครับ เดี๋ยวฟาวครับทางฝั่งไล่สุขุมบี หมุนแกนตรงนี้ที่มือจับให้แน่นๆหน่อยหมุนขวาหมุนขวา นี่ที่มือยาวๆนี่แกนหมุนขวาแน่นๆล็อกแน่นๆหน่อย ตรงนี้มือเดี๋ยวมันจะหกแบบเมื่อกี้ หมุนแน่นๆ เริ่มเกมใหม่ครับผู้รักษาประตู อุเทน ปองคุณ เปิดริมเส้นมาโอ้หมายเลข 10ศักดาคำบรรลือ เอาตรงนี้ แต่ไหนครับ ไม่ทันครับตรงนี้บอลออกผู้ตัดสินให้ทั้งฝั่งทีมไร่สุขุมบีได้คิกอินเข้ามาครับ ดนัยพลาพล มา ทันไหม สุทธิชัยใจงอกเปิดมาไม่มีใครครับ ปองคุณตวัดกลับหลังออกด้านข้างไปครับ
ใจยังออกว่า ชีวิตแม่งไงวะ
ฟุตซอลนี่เปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลาครับคนในออกมาก่อนครับ ผู้ตัดสินจาก โอ้โหตรงนี้ประตูคว้าไม่ได้ครับโอ้โห อุเทนเขียนสังออกบอลเร็วมาให้ศักดาเขาบรรลือครับ
ครับไปนู่นแล้วมุมนู่นแล้ว
ศักดาทำไง ศักดากระแทกไปให้กับพัฒพงศ์น้องลูกยิงไกลมากๆประตูเซฟได้เท้ามาได้
ไรโอนไปยืนรออยู่เลย
จังหวะโต้กลับของไร่สุขุมครับดนัยพลาพล ขึ้นเร็วลงเร็วทั้งคู่เลยครับ ทีมไหนมาแล้วยังไม่ได้รับใบส่งรายชื่อมารับเลยนะครับ ใบส่งรายชื่อเขียนชื่อนามสกุลเขียนชื่อทีมสีเสื้อด้วย นะครับแล้ว ผู้ตัดสินพัฒวัฒน์ชูแพ้ว ปาลวิ